รฟท.เผย CP รับทำโครงสร้างร่วมไฮสปีดช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง พ่วงข้อเสนอหักค่าก่อสร้าง รถไฟไทยจีนสัญญา 4-1 วงเงิน 9,000 ล้านบาทกับค่าสิทธิ์แอร์พอร์ตลิงก์และค่าเช่า TOD มักกะสัน รัฐไม่ต้องควักกระเป๋า ขีดเส้นมีนาคมนี้เจรจารายละเอียดยุติลุ้น BIO จบออก NTP ย้ำยังไม่มีสัญญาณจากเอกชนขอยกเลิกสัญญา คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ นายนิรุต มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็สนามบินอู่ตะเภานะครับท่านผู้ชม ระยะทางทั้งหมดของโครงการ 220 กิโลเมตร วงเงินในการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน คือ 224,544 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม ขณะนี้ประเด็นโครงสร้างร่วมระหว่างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน กับโครงการรถไฟไทยจีนสัญญาที่ 4-1 ช่วงบางซื่อถึงดอนเมืองนั้น รฟท.พิจารณาแนวทางที่ดีที่สุด คือการให้บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดกลุ่ม CP นะครับท่านผู้ชม เป็นผู้ก่อสร้างทั้งหมด เนื่องจากหากรฟท.จะก่อสร้างในส่วนของรถไฟไทยจีนสัญญาที่ 4-1 เอง ต้องประกวดราคาหาผู้รับจ้าง ซึ่งต้องใช้เวลาอีกมาก ขณะที่สัญญา 4-1 มีวงเงินก่อสร้างที่ 9,207 ล้านบาท แต่มีกรอบวงเงิน 4,000 ล้านบาท ต้องมีขั้นตอนในการขอเพิ่มกรอบวงเงินในสัญญาอีกประมาณ 5,000 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้จากการหารือในคณะกรรมการร่วมได้แก่รฟท.สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดกลุ่ม CP และที่ปรึกษา ล่าสุดทางเอเชียเอราวัณ ตอบรับเป็นผู้ก่อสร้างโครงสร้างร่วม ของทั้งสองโครงการ โดยเอกชนได้เสนอเงื่อนไข 3-4 ข้อเกี่ยวกับการเงิน หนึ่งในนั้นคือการหักลบค่างานโยธาโครงสร้างร่วมสัญญาที่ 4-1 รถไฟไทยจีนจำนวน 9,207 ล้านบาท จากค่าสิทธิร่วมลงทุนโครงการ Airport Link ARL จำนวน 10,671.09 ล้านบาท ที่เอกชนต้องจ่ายตามเงื่อนไขสัญญาร่วมลงทุน ต่อมานะครับ ซึ่งข้อเสนอดังกล่าว แตกต่างจากเดิมที่เคยมีการเจรจากันว่าเอกชนจะรับภาระการก่อสร้างงานโยธา โครงสร้างร่วมสัญญาที่ 4-1 ของรถไฟไทยจีน โดยจะนำไปปรับระยะเวลาการชำระคืนค่าก่อสร้างเร็วขึ้น จากที่สัญญากำหนดปีที่ 6 นับจากเข้าพื้นที่ก่อสร้าง แต่ข้อเสนอใหม่เป็นเรื่องการหักจากค่าสิทธิ์ Airport Link ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจารายละเอียด โดยคาดหมายว่า ควรจะให้ข้อยุติภายใน 1 เดือน หรือภายในเดือนมีนา ปีพ.ศ. 2567 นี้นะครับท่านผู้ชม โดยก่อนหน้านี้การปรับแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน กรณีผลกระทบจากเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า จากสถานการณ์โควิด -19 และการให้เอกชนผ่อนชำระค่าสิทธิร่วมลงทุนโครงการ Airport Link โดยรฟท.ได้รับค่าสิทธิครบจำนวนที่ 10,671.09 ล้านบาท บวกดอกเบี้ยและค่าเสียโอกาสอีกจำนวน 1,060 ล้านบาท รวมเป็น 11,717.09 ล้านบาท โดยให้เอกชนผ่อนจ่าย 7 งวด โดยงวดที่ 1-6 ชำระงวดละ 10% งวดที่ 7 จะชำระส่วนที่เหลือพร้อมดอกเบี้ยนั้น คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เห็นชอบแล้ว หากได้ข้อสรุปโครงการร่วมรถไฟไทยจีนจะหักค่าสิทธิแอร์พอร์ตลิงก์ ก็จะต้องปรับเงื่อนไขและเสนอข้อแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนใหม่ รฟท.อยากให้โครงการเดินหน้า และขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณที่บ่งชี้ว่าโครงการจะไม่ไปต่อ ซึ่งเอกชนก็ต้องการเดินหน้า แต่ข้อสรุปที่ทุกฝ่ายจะต้องไม่เสียหาย รัฐไม่เสียประโยชน์ และ EEC ประชาชนได้ประโยชน์จากโครงการตามเป้าหมาย เพราะหากโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินไม่เกิด จะกระทบต่อความมั่นใจในการลงทุน EEC และโครงการอู่ตะเภาเมืองการบินก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ในส่วนการออกหนังสือแจ้งเริ่มงานก่อสร้าง NTP นะครับท่านผู้ชม ให้เอกชนตามสัญญากำหนดมีเงื่อนไขรองรับการส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI นะครับท่านผู้ชม ซึ่งได้รับการขยายเวลาส่งเอกสารเพื่อออกบัตรส่งเสริมการลงทุนครั้งที่ 3 ออกไปจนถึงวันที่ 3 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2567 นะครับท่านผู้ชม ซึ่งหากเรียบร้อยยังเหลือกรณีการส่งมอบพื้นที่ TDO มักกะสันขนาด 150 ไร่ โดยเอกชนต้องจดทะเบียนสิทธิการเช่า ซึ่งพื้นที่มักกะสันบางส่วนยังเป็นลำรางสาธารณะ ที่จะต้องขอถอนสภาพลำรางสาธารณะให้เรียบร้อย ยังติดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร หรือกทม.ซึ่งรฟท.คาดว่าจะสามารถเจรจากับเอกชน โดยเสนอที่ดินในส่วนอื่นทดแทนได้นะครับท่านผู้ชม ในขณะที่รฟท.มีความพร้อมในการส่งมอบพื้นที่ไม่มีปัญหา ทั้งช่วงนอกเมืองจากสุวรรณภูมิถึงอู่ตะเภา และช่วงในเมืองบางซื่อถึงพญาไทถึงดอนเมือง พร้อมกับจะเร่งรัดให้ก่อสร้างโครงการร่วมเป็นลำดับแรก เพื่อให้สอดคล้องกับโครงการก่อสร้างรถไฟไทยจีน และเป้าหมายในการเปิดให้บริการในปี 71 นะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวระบุว่าบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด มีหนังสือตอบรับก่อสร้างโครงสร้างร่วม โดยรัฐไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มประมาณนะครับท่านผู้ชม 9,207 ล้าน โดยจะขอหักจากค่าสิทธิแอร์พอร์ตลิงก์และค่าเช่าพื้นที่ TDO มักกะสัน จึงให้เอกชนทำข้อเสนอที่มีรายละเอียดว่าจะหักกับส่วนใดบ้าง และมีวงเงินเท่าไหร่ โดยให้นำเสนอรฟท.ภายในสัปดาห์นี้ จากนั้นจะนำเข้าหารือในคณะกรรมการร่วมรฟท.สกพอ.เอเชียเอราวัณในต้นเดือนมีนาคมต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดด่วนๆนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นเรื่องของการทำโครงสร้างร่วมไฮสปีดนะครับ ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง แล้วก็รถไฟไทยจีนนะครับ ช่วงสัญญาที่ 4-1 ก็จะมีการเพิ่มวงเงินนะครับท่านผู้ชม ด้วยวงเงิน 9,000 ล้านบาทนะครับ กับค่าลิขสิทธิ์ Airport Link นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ